บ้านใครยังมีมะม่วงเหลืออยู่ วันนี้จะชวนมาทำเค้กมะม่วงสูตรนึ่งเนื้อนุ่มๆไว้ทานกันค่ะ สูตรนี้จะนำไปนึ่งหรือว่าอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมร่อนแป้งกันก่อนค่ะ ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ
ได้แล้วก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาเตรียมเนื้อมะม่วงกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมะม่วงลูกใหญ่นะคะ ก็จะใช้มีดฝานผ่าตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ช้อนตักเอาแต่เนื้อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะง่ายค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาปอกนะคะสำหรับ 1 สูตรเราก็จะใช้เนื้อมะม่วงอยู่ที่ 200 กรัมนะคะ สูตรนี้ก็จะดัดแปลงมาจากเค้กกล้วยน้ำว้าที่เคยทำลงไว้ให้ก่อนหน้านี้ค่ะ เราก็นำเนื้อมะม่วงมาเข้าเครื่องปั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 3 ฟอง เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำมะนาว 1 ช้อนชา
นมสดรสจืด 30 กรัม น้ำมันรำข้าว 130 กรัม
แล้วก็น้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ ความหวานตรงนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความหวานของมะม่วงด้วยค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ เสร็จแล้วก็ปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายดี เมื่อได้แล้วก็ใส่แป้งที่เราร่อนเตรียมไว้ลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนี้เราก็จะปั่นให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ก็ใช้พายนะคะตะล่อมเก็บความเรียบร้อยอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ความเหลวที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่พิมพ์เตรียมนึ่งกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็ใช้เป็นถ้วยจีบอลูมิเนียมเบอร์ 3219 แล้วก็กระดาษรองอบเบอร์ 3219 นะคะ
ก็ตักเนื้อ batter ใส่ไม่ต้องเต็มพิมพ์มากนะคะสำหรับสูตรนี้เราก็จะได้ขนมอยู่ที่ 12 ถ้วยพอดีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ โดยเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟกลางเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ นี่ค่ะขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะยกลงจากเตากันค่ะ เอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ ตัวก้นขนมของเราจะได้ไม่แฉะค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะวางพักขนมไว้ให้เย็นตัวลงสักเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันค่ะ นี่นะคะ เนื้อขนมของเราที่ได้ก็จะมีความฟูแล้วก็นุ่มเด้งแบบนี้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่หวานกำลังดีนะคะ เนื้อขนมทานง่ายแล้วก็ไม่ฝืดคอนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรอีกหนึ่งเมนูมะม่วงค่ะ ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ